ณจุดที่แม่สอน เด็กที่โรงเรียนแล้วมีเด็กที่เล่นฟุตบอลแต่บ้านไม่มีตังค์ พี่ภพก็เลยจะบริจาครองเท้าให้น้องไปอ่าสายเขียวทั้งสองคู่เลยทั้งฟุตซอลแล้วก็ รองเท้าสตั๊ดนะคะตรงนี้ ลูกชายไก่โอกมานี่ดิ ไม่เกิดอะไรขึ้นบอกมาก่อน เมื่อกี้เกิดเหตุอะไรถึงจะได้ถึงจะได้พักงานสามเดือน เพราะอะไรพอตกลงหันหน้ามาหาครูไก่โอกสำหรับครูไก่โอกเป็นเด็กน้อยหนารักกันลูก บอกใครแค่ก็ก็ไม่เชื่อถ้ามึงเป็นเนี่ยเดือดร้อนกับเขาแบบนี้ไงจะทำสนธิสัญญาก่อนมอบนะคะ เออว่าอะละข้างดีดีก็ค่อยให้ทีละข้าง นั่นไม่ไม่แม่บอกนะแม่ถือให้แล้ว ไก่โอไก่โอกต้องดีตลอดเวลาเข้าใจไหมลูกเข้าใจความดีไหมก็คือเวลาเนี่ยคุยกับใครไก่โอกก็ตามองครูแบบนี้ ทำสายตาปีศาจใส่เขาทำไมเวลาเขาสอน เมื่อกี้คุณครูนุ้ยบอกว่าจะพักงานสามเดือนแล้วไก่โอบอกครูเขาว่าอะไร ครับ ครับได้ยังไง เหยียบเท้าแล้วเหยียบเท้าสะกดวิญญาณแล้ว ครับไม่ได้เดี๋ยวลูกแสดงว่าเราไม่สำนึกผิดใช่ไหมครับต้องบอกครูเขาอะไรผมขอโทษครับหนูอยากพักการเรียนสามเดือนจริงเหรอลูก
ไม่ครับ
นั่นน่ะเด็หนูก็ต้องบอกว่าขอโทษครับคุณครูนุ้ยผมจะไม่ทำอีกแล้วใช่ไหมอ้าวไหนพูดซิเอา
ผมขอโทษครับคุณนุ้ยผมไม่ทำอีกแล้ว
แล้วนี่คือความสำนึกจริงไหมหรือว่าพูดพอให้หายหรือโกรธกันเฉยๆ
ความสำนึกครับ
จริงนะครับไม่ทำอีกแล้วนะลูกนะณจุดจุดนี้ด้วยจากที่เด็กชายไก่โอกโอกโอกซึ่งเราได้ดูแลเขามาตั้งแต่เด็กแต่น้อย ได้ทำการตกลงกับคุณครูแล้วว่าจะไม่ทำตัวโหดร้ายกับใครทั้งนั้นโดยเฉพาะกับคุณครูนุ้ยซึ่งรักมันยิ่งกว่าชีวิตตัวเอง นะครับผม อย่าทำร้ายเขาไม่งั้นโยนลงชั้นสามจริงๆนะมึงโอเคเนาะนี่คือ ว่าไม่ได้ซักลูกคือมันยังดีอยู่ แต่นี่คือตัวท็อปเอ้ยตัวรองท็อป อันนี้ต้องขออภัยเป็นตัวสาม แต่ว่าพี่ภพยังไม่ค่อยได้ใส่ ยังกิฟอยู่เลยเพราะว่าพี่ภพเท้าเท้าโตเร็วเอาไปใส่ ขอบคุณค่ะพี่ภพเด็ก
ครับ
เออไม่ใช่ไปควางทิ้งลองก่อนลองก่อนมันใส่ได้ไหมไม่เอาไปใส่ไม่ได้อีก อันนี้เบอร์อะไรไม่แน่ใจอันนี้ไว้ใส่ตอนเวลาฟุตซอลเฮ้ยพอดีเห็นไหม บุญจะได้ไง กำลังจะไปให้ FC เขาแน่นี่พี่ภพยังใส่ไม่ถึงสามรอบเลย อันนี้ลูกใส่ดิ เขางัดไว้ไม่ให้มันเสียทรงไง อันนี้เบอร์สามเก้าครึ่งพอดีแล้วไก่โอกำลังถามว่า ใส่เบอร์อะไร อันนี้พอพี่ภพเขาถอดออกเพราะว่าเขาเขาชอบให้มันรัดรัดเท้าเขาเองเขาไม่ชอบให้มันอ้าวนี่ชาวบ้านก็เยอะเหลือเกินใครมาจนน่าจะตีเลย พอดีไหมลูก เออไม่ต้องเอาสายดอกเอาสายแล้วมันรำคาญพี่ภพบอกหรือหนูจะเอาสายเธอจะไปเอาสายมาให้คือเอออ้าวขอบคุณครับอีกรอบ
ครับ
ขอโทษคุณนุ้ยด้วยคุณนุ้ยขอโทษครับ
ครับคุณครับ
เออไปขอโทษตัวเขาเจ็บของด้วยคุณนุ้ยเขาจะได้ใจอ่อนรู้ไหมใครเขาเคยพักงานสามเดือนเอาครับบ้าเหรอบ้าหรือเปล่า